สวัสดีค่ะ พบกันกับครัวแม่ก้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูกับข้าวบ้านๆ กับข้าวที่ทานเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อนะคะ เมนูน้ำพริกผักแล้วก็ปลานึ่งนั่นเองค่ะ วันนี้แม่ก้อยจะนึ่งปลานิลนะคะ ทุกคน ก็จะล้างทำความสะอาดด้วยเกลือหลายๆรอบนะ เสร็จแล้วก็จะหมักเกลือนะคะ วันนี้หมักเกลืออย่างเดียวเลยเนาะ ตามด้วยผักที่มีในตู้นะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ วันนี้ได้ปลามาไซส์ตัวประมาณ 4-5 ขีดนะคะ ก็เป็นไซส์เล็กเนาะ ก็เลยได้นึ่งหลายตัวนะคะ วันนี้นำไปนึ่งใช้เวลาประมาณ 25 นาทีนะคะ ตามด้วยตำพริกนะคะ วันนี้จะคั่วพริกหอมกระเทียมเนาะ ตำเป็นแจ่วเห็ดนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นเห็ดฟางนะคะ ซึ่งแม่ก้อยนะคะ ก็นำไปลวกก่อนไปต้มก่อนนั่นเองนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วก็มาโขลกรวมกับพริกหอมกระเทียมที่คั่วไว้นะคะ โขลกไปเรื่อยๆแบบนี้เลยเนาะ ความละเอียดก็ตามใจชอบนะคะ ทุกคน ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ วันนี้ก็คั่วมะเขือเทศด้วย 2 ลูกนะคะ ก็ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ จะเป็นแจ่วเห็ดแจ่วปลาร้านะคะ ปรุงรสก็ง่ายๆเนาะ วันนี้ก็จะปรุงใช้วัตถุดิบไม่กี่อย่างนะคะ ในการปรุงน้ำพริกเนาะ มีผงชูรสนะคะ มีปลาร้าเนาะทุกคนเนาะ ก็จะเป็นใส่ทั้งแบบดิบแล้วก็แบบสุกนะคะ เพราะวันนี้อยากกินแบบว่าใส่ตัวด้วยนะคะ ขออนุญาตคนที่ไม่ทานปลาร้าด้วยเนาะ ตามด้วยนะคะ น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่ผักลงไป วันนี้แม่ก้อยใส่ปลาร้าสองอย่างนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อันนี้ก็คือจะไม่ตำแล้วนะ ก็จะคลุกๆเอาแบบนี้นะคะ ทุกคน เสร็จแล้วก็เตรียมตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เมนูแจ่วปลาร้าหรือว่าแจ่วเห็ดหรือว่าน้ำพริกเห็ดของเรานะคะ ทานกับผักนึ่งปลานึ่งเนี่ย แม่ก้อยว่ามันเข้ากันมากๆนะคะ ทุกคนเนาะ ก็เป็นเมนูกับข้าวบ้านๆ กับข้าวง่ายๆนะคะ ซึ่งเป็นเมนูโปรดของหลายๆบ้านแน่นอนนะคะ สำหรับเมนูนี้นะ เพราะทานเมื่อไหร่ก็อร่อยทุกครั้งเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เตรียมตักเสิร์ฟได้เลย เมนูนี้คืออร่อยแซ่บมากๆ ทานกับข้าวสวยก็ได้ หรือจะทานกับข้าวเหนียวก็ได้นะคะ เข้ากันสุดๆไปเลยค่ะ